สวัสดีครับวันนี้ไทอีสานสร้างศิลป์มาชมทุ่งนาย่ำแรงครับผม ย่ำแรง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ทุ่งไร่ทุ่งนากำลังมีบวกน้ำเนี่ย แสดงว่าฟ้าฝนกำลังมาถึง กำลังผ่าน ฟังฝนก็สิเป็นบวกแน่ล่ะฟังฝน มีน้ำปะเจาะไอ้แกะดอก ห้อยน้ำ ห้อยน้ำกำลังบกกำลังแห้ง นะ ฝนปีนี้ฝนบ่ดีปานใด พึ่งมาซาพร้อมนี่ครับ บวกน้ำกำลังมีน้ำ ฝั่งตรงข้าม ก็สิเป็นสวนน้อยครับผม สวนน้อยปลูกต้นไม้ไว้อาทิตย์ที่แล้วปลูกจนค่ำจนมืดจนฮอด2 ทุ่มเหมือนกับบ่แล้ว ก็เลยฝากให้ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกให้ต่อ ได้สิมาเมืองผลงานเนี่ยครับมื้อนี้ว่ามันติดเนี่ยบ่ ค่ำมาได้เวลาทำการเมฆตั้งเข้าครับ ตั้งมาจนเศร้าญาติแล้วครับ มันตกอีหลีหมดแล้วก็จะเข้าบ้านเฮ็ดเวียกไปเรื่อยๆ พายุงครับพายุง เข้ามาสวนก็เจอพายุงครับ ไม้เขตแดนก็ไว้ห่างแหน่จักหน่อย ประมาณ 2-3 เมตรครับไว้ห่างเนี่ย มันคุ้มทางฝั่ง พื้นที่เพิ่นก็ตัดออกเรื่อยๆครับไม้มันตัดได้ครับแต่ว่ามันปลูกยากแต่มันตัดได้ ฝั่งนี้ก็สิห่างแหน่ครับเป็นไม้ดอก อันนี้ต้น กะลาปะพฤกษ์เป็นไม้ ให้ดอก นี่เป็นต้นบักเขียบ เขียบหนังครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นหน้าเขา สวยงามครับตอนนี้รอแตะน้ำมาได้สาม น้ำมาหงได้สาม นี่ก็กะลาปะพฤกษ์คือกันครับเป็นดอกสีชมพูขาวๆครับ เห็นแล้วมันงามดี เอาต้นใหญ่มาปลูกจังซี่แล้วครับแมงยังบ่ค่อยลง พยุงอันนี้กับพยุงครับนี่เป็นทางเขานี่คิดว่าสิเป็นทางเขาน้อยๆป้องน้อยๆพอรถเสียบหัวได้แค่นั้นก็เอาครับบ่ยากที่น้อย คือใกล้ๆบ้านนี่ต้นสักครับนี่ต้นสัก ต้นสัก สักไม้ล้อมครับผมสูงท่วมหัว หัวก็สิอยู่ประมาณนี้ครับหัว ปึ๊บท่วมหัวสูงกว่าหัวประมาณเกือบครึ่งเมตร บรรยากาศฟ้าฝน ช่วงนี้ ต้องตัดฟางออกให้หมดครับเพราะว่า เดี๋ยวมันสิเกี่ยวต้นไม้ไปนี่ กระสอบปานมันย่อยสลายได้คุ้มเอาเพียงคุ้มไว้อย่างน้อย ให้มัน ชุ่มชื่น เปิดมึงว่า ฟางมันยังมีบ่ บ่มีบ่เป็นหยังครับยานมันบาดต้นไม้ มัดไว้ยานลม ปลูกบ่ทันแล้วอยู่มืดฟ้ามืดฝนมา เฝ้าเขาเมียบ้าน เช็คเงาก่อน ตัวนี้5 โมงกว่าๆก่อนค่ำมาเมืองสวนกันปลูกที่กันไว้ครับ ที่กันไว้ สิให้ มันเบียดกันขึ้นสูงๆสิดูแลดีๆครับปลูกที่ไว้จักหน่อย ต้นนี้ต้นสัก อีกหนึ่งต้นประมาณเมตรกว่าๆครับระยะห่าง ปลูก ที่กันแน่น้อยช่วงนี้ อยากให้มัน สูง เบียดกันขึ้นครับ โดยเดียวต้นนี้มาคมไว้ครับนี่ อันนี้คือพะยอมครับนี่ ดอกหอมครับที่แรกว่าจะไปปลูกไปฟังแดนเพิ่น อย่ามัน เคี่ยงทีเพิ่นครับมันทงสีต้นใหญ่ครับนี่ กระยอมต้นนี้สูงประมาณ 6-7 เมตรครับ <laughs> พี่น้อง ใหญ่ท่านใจครับเป็นว่าโอ้ต้นไม้มันสีใหญ่บ่ ปลูกไว้นี่แรงปานนี่ มึงครับพี่น้องใหญ่บ่บุ ท่วมหัวมันแล้ว นี่แบบนี้ครับต้องมีการ ให้มึงทางผ่านครับทางผ่านไปผ่านมากเป็นทางเขาสวน โอ้โหบังไฟขอฝน กักแน่ นี่ต้นย่างครับ ยางหน้าหรือว่า ยางหน้าบ้านเฮา ปึ๊บยางหน้าก็กำลังงามแตกยอด สูงใกล้ๆเคียงกันล่ะครับกับ ไอ้พะยอมต้นกระยอมขาวหอมครับไปโรงเรียน ตะกี้เด็ดดอกกระยอมไปนำทางเป็นปุ่มเป็นป่วยใส่กระเป๋าไปโรงเรียน คิดพอบรรยากาศนี่เป็นใบยางหน้านะครับนี่ ใบยางหน้ามักปุ๋ยไว้กับเฟี้ยง กับไอ้ใส่ ขี้งัวปกไว้ใส่ฟางปกไว้ อันนี้มาฮอกกานี่ ชมสวนช่วงนี้ไม่ได้เห็นยังครับปลูกไว้เทียเดียวต้นได้ตายก็มาแซมแตงโมครับแตงโม ปลูกไว้หาหดน้ำไปน้ำหดน้ำต้นไม้ไปน้ำหดน้ำฮอกกานี่ หมดยางหน้าต้นซักแล้วก็สิ หดบักแตงโมไปในตัวอันนี้ใส่ EM ไว้นะครับนี่แต่ว่าไม่ได้ปิดฝา ใส่ EM แล้วก็น้ำ EM เหลืองๆเนี่ย กับน้ำประปา เต็มโอ่งมะกอก2โอ่ง หาน้ำบ่ไหลก็ตักหดไปครับต้นไม้เหี่ยวใส่ EM ไว้ แต่ก็ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่เดียนไว้อันนี้ กระเจียวครับกระเจียวมาจากสกลนครครับ สนับสนุนโดยผู้กองครับ กระเจียวปลาสีขาวครับนี่ จากหญ้าจากต้นไม้สีใหญ่ก้อนกันตอนนี้ สะเดาครับสะเดาขมครับบ่แม่นสะเดามันบ่แม่นสะเดาหวานแต่อย่างใด สะเดาขม สัก อย่างหน้าจากใหม่ๆเนี่ยมันบ่ทันได้ยืดครับ แตงโมก็เริ่มแล้วครับเริ่มเห็นผลแล้วกับกล้วยครับ สงสัยแตงโมสิดูดน้ำกล้วยแห้งครับบ่แตกเลยครับสั่งกล้วยมา20 หน่อครับกล้วยหอมทอง10น้ำว้า10นี่แหละครับได้หน่อเดียว บ่สู่การขนส่งครับบ่ไหวมันโดนทิ้งโดนรถต้นไม้มันต้นกล้วยมันเสียมันแห้ง นี่ก็สิเป็น อันนี้พยุงครับแถวนี้พยุง บ่หลายครับเนื้อที่ แต่ว่า อาศัยว่าอยากอยู่ห่มไม้ เย็นๆปลูกไว้เถอะมึง แถวแรกสักแถวสองพยุงแถวสาม พยุงมาครึ่งหนึ่งฝั่งนอกนี่สิเป็นยางนาครับปลูกเบียดไว้ ที่ทางตะเวนตกครับนี่ทิศตะเวนตก นี่ยางนาใส่เชื้อเห็ดไว้แล้วครับเห็ดเพาะ นี่เป็นป่ายางนากับต้นแค้น ต้นแค้นคือ ต้นตะเคียนครับตะเคียนทองเป็นตะเคียนทองต้นแค้นบ้านเฮานี่นะครับ เห็ดเหิงเห็ดไข่ก็สิมีเด้บัดนี้เอาปวกมาไว้ บวบ เพิ่นว่าสิยอดฝั่งถนน อันนี้สิมีบัก ทั่วนี่บักทั่วเกิดดีครับ อันนี้ บักเขียบ หนัง นี่บักทั่ว หัวนี่ก็สิใส่บักทั่วแล้วก็เสียวข้างมาพาดใส่เสานี่ล่ะ ได้กินทำได้ก็ซ้ำนั่นครับปลอดสารพิษ เฮ็ดไปอยู่ไปครับพี่น้อง ศึกษาไปในโตว่าปลูกที่ปลูกห่างซ้ำใด เขาปลูกที่ไว้มันก็บ่ได้เสียเวลาครับ คือความคิดว่าสิบ่เสียเวลาต้นไม้มันสามารถล้อมย้ายไปต้นใดก็ได้ครับ มันใหญ่ขึ้นมาว่ามันทีมันบ่ใหญ่บ่งาม ผมก็ซื้อสแลนมาล้อมผมหัดล้อมไว้แล้ว ติดแล้วครับแค่หน้าลองล้อมมึงแล้ว ต้นไม้มันบ่เป็นปัญหา บ่มีปัญหาครับต้นไม้ที่ว่ามันทีมันหยังมันไปเบียดหันเบียดนี่ล้อมออกไปปลูก ตามไร่ตามหน้าก็ได้ครับต้นใหญ่มันติดง่ายสำบายบ่ได้เสียเวลาบ่ได้ทิ้งพื้นที่ หญ้าก็ได้ดูแลเที่ยเดียวนี่บักแตง โม ครับผมมีทางตะเวนออก แสงแดดมันก็สิทะลุทุกร่องเลยครับ ว่าต้นไม้บังกันไว้รับแสง กะ ตอนนี้คือปลูก ร่องตามแนวเงาเลยครับ ตัวนี้ตาย หัก แต่มันกำลังแท่งขึ้นมาอยู่ครับ น่าสิรอดอยู่ ตายยากเลยครับต้นไม้นี่บ่แม่นมาตายยังไง แตงโม กำลังสู่หญ้าครับพันสู่หญ้าได้แสดงว่าได้กินหน่วยแสดงว่ารอดครับ สิมีอยู่ปะปลายเลยแตงโม พยุงก็เป็นไม้ที่ใหญ่ไว้อยู่เด้อล่ะ ลองผิดลองถูกครับ นั่งมึงใน YouTube นั่นแหละครับ จนบ่รู้เสียจังใดต้องซื้อต้นไม้มาแล้วมันจังรู้ครับว่าสิปลูกที่ปลูกห่างส่ำใด ตามใจชอบครับซื้อมาหลายก็ปลูกที่ ซื้อมาหน่อยปลูกห่างไว้หมองใดที่ห่างก็ เอามาแซมนะครับ ต้นไม้เพิ่นเพาะขายให้สะดวกสบาย คิดง่ายๆปลูกไว้โตไว้ อาศัยปลูกก้อนใหญ่ก่อนครับ แถวนี้กล้วย บ่หนาใหญ่ อันนี้บักมี่ แดงสุริยา แตงโมกับบ่ปานใด อันนี้ก็บักมี่4ต้นครับ บักมี่4ต้น บักมี่บักซีดาถึก แมงจอ ใบหล่นหมดเลยครับลืมสังเกตมึง มาบ่ได้มาสังเกตมึงเพิ่นจักเที่ย โอ้เขาเขียวแล้วครับมีน้ำแน่แล้วฟังนี่โอ้แสดงว่าน้ำมันไหลผ่านที อันนี้มันถมขึ้นเด้อครับตะกี้เป็นไหนานี่ถมขึ้น200รถหม่องนี้เลยเป็นหม่องคุ้มครับบัดนี้ หม่องคุ้มมีน้ำเนี่ยครับบัดนี้โอ้ ได้รับน้ำเลยครับนี่ห้อยน้ำไหลลงขาดหมด บัดใดหม่องนี้เป็นหม่องรับน้ำเขาก็สิงามแล้วครับบัดนี้ ต้นไม้ครับมันเป็นต้นไม้น้อยหมู่นี้บ่เป็นหยังครับ บักซีดา เป็นหน่วยถูกเจาะกินหมดแล้ว เป็นบักซีดาบักทั่วไปจังซี่ครับบักพร้าวนี่ ปลูกบักพร้าวไว้ให้กินมักกินบักพร้าวอยู่ครับแต่ว่า บ่มีโอกาสได้ปลูกกินจักเทื่อ ซื้อกินก็โดนๆพอเที่ย จังได้กินแก้วละ30เลยนะครับซุมื้อนี้ บักพร้าวซีดาติดหน่วยมาจากร้านเลยครับติดดอกมาจากร้านมันถึงมาฟื้นเพราะว่าแมงลง อ๋อนี่เพิ่นว่ามีหมดแล้วมันจังสิมีเพียนี่หมดมันเอาเพียมา เดี๋ยวน้ำส้มควันใหม่สั่งมา2ขวดแล้วครับ จากคนหลักปลา2ขวด2ลิตรครับ เดี๋ยวมาสีดมื้ออื่นเช้านี่ หรืออาจจะเป็นมื้อแลงนี่แหละครับมึงกันฝนบ่ตกนี่บักม่วง น้ำดอกไม้กินกับข้าว สุดยอดเท่านั้นครับกับ บักม่วงไอ้ บักม่วงอิหยังน้อ จักรพรรดิหรืออหย่างสักอย่างนี่แหละครับคันจำบ่ผิด นี่ เห็ดเพาะ มันเป็นแถวอ่าวนี้เป็นอ่าวเห็ดเพาะเลยครับเอาเชื้อเห็ดเพาะมากก็จะถูกต้อง ตาม ภูมิประเทศ ต้นสะแบงนี่เห็ดเพาะอย่างดีเลย อันนี้ก็เห็ดเพาะใส่ต้นโพไว้ กองอีเล่ เก็บมา ไว้ ชมสวนแดดลมลมตกบ่ได้เห็นหยังครับต้นไม้มันก็เริ่มติดหมดแล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกน้ำก็บ่ได้หด ก็สิมามึงแค่ว่าต้นใดจะพอแซมได้บักอื้อบ่สูครับบักอื้อ บ่สูปานใดบ่ขึ้นปานใด สิได้มาหว่านไว้ใหม่อยู่บักอื้อเดี๋ยวสิไปเอาบักอื้อมา ลงใหม่ครับ นี่นะครับผมคร่าวๆทำมาประมาณเดือนหนึง สวนเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วครับ คิดว่าสิเป็นแหล่งพักผ่อน เวลา ฮ้อนๆมีต้นไม้เป็นแหล่งพักผ่อนครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาชมสวนครับสวนน้อย ผ่าน แล้งผ่านแดดมาพอสมควรครับต้นไม้ก็ตาย พอเมื่อคืนครับพี่น้องฝนตก เป็นครั้งที่สอง ถือว่าตกหนักครับเมื่อคืน เพราะว่าฝนตกหนักๆครับ สิ่งสวยงามก็ผุดขึ้นจาก พื้นที่ที่ว่าแห้งแล้งแห้งแล้งครับพี่น้อง ดอกกระเจียวป่า ได้ สายพันธุ์มาจาก สกลนครครับ พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก จากสกลนคร ขอขอบคุณเพิ่นครับผมสร้างความ สวยงาม ความร่มรื่น หน้าแล้ง เดือนเมษาครับพี่น้องยังมีความแบบ เขียว ขึ้นมา มีดอกไม้สีชมพู งามๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ ทุ่งกุลาฮ้องไห้ แห้งแล้งแห้งแล้งครับเมื่อวานเพิ่งว่านเขาไป ฝนก็ตกลงมาใส่จักสิเป็นทรงใดครับพี่น้อง บ่รู้ ว่าฟ้าฝนสิตกเมื่อใดเฮาก็เฮ็ดไป ถือจังหวะ ซบจังหวะก็งาม แต่ว่าตอนนี้ดอกไม้ดอกกระเจียวก็งาม เบ่งบาน กินกับป่นครับพี่น้องกินกับป่น ดอกกระเจียว จีกระเจียวป่าครับดอกงามงามอีหลีปลูกทนแล้ง ปลูกทิ่มไว้เลยครับนี่หน้าแล้งมันก็แห้งเหี่ยวไปนี่ครับใบเหลืองๆสินะพอฝนตกก็เกิดขึ้นมา ถือว่าทนทานมากครับพี่น้อง เมืองสวนจะน้อยนะครับเนาะ ครับผม มีหญ้า <laughs> ช่วงนี้ ฝนตกกะหญ้า ก็ได้เกี่ยว ได้ เลี้ยงงัวหลายรอบครับ ต้นไม้บางต้นก็ตายไปบางต้นก็ออกดอกใหม่ รอดแล้งนี่ครับดอกกระเจียวอยู่ตรงนี้ครับนี่ใต้ต้น ต้น ตะเคียน ต้นแค้นบ้านเฮานี่นะครับ ภาษากลางเป็นต้นตะเคียนพื้นที่บ่หลายครับประมาณเกือบ1 ไร่นี่นะครับผม ปลูกต้นไม้หลากหลายครับมียางนา ตะเคียนบักม่วงมะฮอกกานี พะยุง มีต้น กามปูต้นซ้ำสา มีต้นหญ้า อิหยังก่อน หญ้าแฝก ช่วงถมดินใหม่ๆปลูกหญ้าแฝกอยากได้พันธุ์มาเอาเลยครับเด้อให้ฟรีครับพี่น้อง มาถอนเอาเลย นี่ก็จะเป็นต้น มะฮอกกานีใหญ่เร็วตรงดีก็จะต้นยางนาอยู่ครับ สูง ประมาณ5 เมตรแล้วครับนี่ ท่วมหัวเลยท่วมหัว 2-3 เทียหมดละ ก็จะมีนี่ครับยางนาต้นนี้ก็สูง มีเชื้อเห็ดหยอดไว้ครับพี่น้อง แต่ว่ารู้ว่าสิเป็นย่ามใดที่มีเห็ด พายุงก็ใหญ่เร็วครับแต่ว่าไม้มันก็จะบ่ค่อยตรงงามมีไม้แดง ไม้แดงต้นบักพร้าว เอ๊ะ มาเอาเบียร์ตะกบไว้ครับต้นบักพร้าว พร้าวเตี้ย บ้านแพ้วว่าครับแต่ว่าเกิดส่งยืดขึ้นยืดขึ้น จังไดบุครับนี่ปลูกได้3 ปีแล้วตั้งแต่ เฮ็ดสวนหมดแล้วครับแรกๆเลย มาฮอกกานี บักข่าก็มีครับข่าโมง ข่าโมง มีเถียงนาไปแต่เช้าแดด มาให้มาหน้า ไปกินข้าว มา นอนพักผ่อนอยู่หม่องหนึ่งครับผม ฝนตก ชุ่มชื้นมากเลยครับตกครั้งเดียว ถึง หักถึง สุดยอดเลย ต้นไม้ซื่นขึ้นทันทีเลย จากเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนี่ครับต้นนี้มันบ่รอดต้นยางนาต้นนี้ แห้งเหี่ยวจนบ่รอด จักสิฟื้นให้บ่บุครับพี่น้อง แห้งเหี่ยว แดดคักเลยครับแต่คนยังสิอยู่บ่ได้อุณหภูมิกับ40 องศา มีขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็ใหญ่เร็วครับขี้เหล็กกับต้นซ้ำสานี่ใหญ่เร็วต้นขี้เหล็กอยู่หม่องหนทาง ดีต้น บักคา มีต้นใบม่วง ใส่ต้มไก่แต่ว่าแรงแห้ง แรงแห้งเหยียบบ่รอดครับพี่น้องมึงครับใบม่วงผมว่ามันสิบ่รอดรดน้ำไว้จนว่า ตอนนี้ก็คงสิ รอดแล้วครับตอนนี้ นี่มียอดแล้วครับ โอ้ใบม่วงใบม่วงทนอยู่ครับพี่น้อง เพิ่งเคยปลูกแต่ก่อนก็เห็นแต่มันอยู่น้ำหัวน้ำสวน ผู้เฒ่าผักม่วงหน่วยใหญ่ๆเหลืองๆหล่นลง กินแล้วติดเขียวเอาใบม่วงไปใส่ต้มไก่แซ่บขนาด นี่ครับใบม่วง ก็ปลูกบ่รู้ว่ามันสิปลูกยากปานนี้ แรงมาหล่นหมด สวนประมาณนี้ครับ จากสิยากอยู่ปีแรกๆครับพี่น้องปลูกปีแรกๆต้อง คอยหยอดน้ำหดน้ำอยู่เรื่อยๆบ่ให้ต้นไม้มันเหี่ยวมันแห้งมันตาย ตายแล้วก็ต้องปลูกใหม่แทนเลย นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง กล้วยก็สิเป็นกล้วย น้ำว้าครับแต่ว่ามันดินมันแน่นครับแถวนี้ปลูกไงแต่ไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งครับนี่ ต้นสัก ยามหนาแล้งโล้นใบ ว่ามันสิบ่รอดครับ ต้นสัก นี่ต้นผักอีหุ่มมะลุ่ม แต่ว่าก็ แห้งโล้นใบครับ ไม่รู้ว่าสิปงได้บ่ครับฝนตกมานี่ มีต้นมันป่า ต้นไม้แดงไม้แดงก็ใหญ่ครับ ใหญ่เร็วเกินครับไม้แดง ปลูกไว้หม่องกองปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักคือเอาเฟี้ยงนะครับมาหมัก เฟี้ยงหมักกับขี้งัวเป็นกองปุ๋ยครับปุ๋ยแบบบ่กอบกองครับ เป็นกองปุ๋ยหมักดินก็ซุ่ม ลุ่มๆคุมๆแน่หม่องนี้ ครับใหญ่กว่า <laughs> ต้นยุ่งนี่ครับพุ่นเป็นไม้แดงครับไม้แดงใหญ่เร็วคือกัน มึงความใหญ่ ที่ซ้ำใดครับพี่น้อง3 ปีครับพี่น้อง กำ บ่หุ่มแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นดินสะครับดินขุดสะดินแน่นดินแข็ง ถ้าได้ดินมาถมอีกรอบหนึ่งสั้นหนึ่ง ปลูกกล้วยปลูกหยังก็สิงามครับ ปีเมื่อกี้นี่ก็มีมิ่มมาอยู่เลยครับพี่น้องปีนี้บ่เห็นปีนี้รู้สึกว่ามันแห้งแล้งแห้ง ความชุ่มชื้นครับเป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งแล้วสบายตาสบายใจดีเนาะสำหรับคนมักปลูกต้นไม้ อย่างหน้าต้นนี้ซื้อมาตอนต้นใหญ่ครับต้นละ900ต้นธรรมดาก็60 บาทเติมเชื้อเห็ดพร้อมมีเติมเชื้อเห็ดนำนี่ต้นแค้น แค่หน้านี่ก็สิต้นอันนี้กันเก่ามันป่าครับนี่ โลนใบกำลังโผล่ขึ้นใหม่ ทางหน้าสวนก็สิเป็นแบบ เป็น ไม้ดอกจังหน่อยครับมีดอกมีต้นไม้มีดอกมี ยางหน้าอยู่ห่ม มีใบต้นจานมักดอกจานว่ามันงามดีดอกแค่หน้าว่าซั่นครับ อยู่ทางสวนมอง ทางหน้า